สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับก็จะเป็นตู้กาชาของคุจานะครับที่ได้รับอาวุธ FR นะครับส่วนของเดิมเนี่ยเขามีอาวุธ burst อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตู้กาชาเนี่ยจะมาวันจันทร์ที่ 27 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ภายในตู้เนี่ยตัวข้างตู้ไม่รู้นะครับว่าเป็นใครนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะมี2ตู้ตู้แรกนะครับก็จะเป็นอาวุธ FR ของคูจาแล้วก็อาวุธ burst ของเซซิลดาร์กไนท์นะครับส่วนตู้ที่2ก็จะเป็นอาวุธ FR กับอาวุธ burst ของตัวคูจาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวคูจากันเลยดีกว่านะครับบอกก่อนเลยครับว่าคลิปนี้น่าจะสั้นมากๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่จุดเด่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับจุดเด่นเนี่ยก็คิดออกอยู่3ข้อนะครับข้อแรกนะครับก็มีความสามารถในการ buff ธาตุแสงให้กับปาร์ตี้นะครับซึ่ง buff ธาตุแสงเนี่ยจะมาจาก special buff นะครับของ skill LD แล้วก็ความสามารถของ buff burst นะครับก็จะมี2อันนี้นะครับที่ buff ธาตุแสงให้ปาร์ตี้ได้ จุดเด่นข้อที่2นะครับตัวคุจานะครับ นอกจาก skill 1แล้วนะครับ จะเป็น damage แบบหมู่หมดเลยนะครับ skill 1เนี่ยจะเป็นเป้าเดี่ยวจริงนะครับแต่ว่ามี damage splash ข้างแล้วก็ skill 2 EX LD skill FR skill burst เป็น เป้าหมู่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่3นะครับก็ถ้าเกิดตัวคูจาเนี่ยเจอด่านที่บอสมา2ตัวขึ้นไปนะครับการทำ damage ของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับยิ่งเจอ3ตัวเนี่ยยิ่งดีนะครับสำหรับตัวคูจานะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ FR กันนะครับก็มาดูกันที่ FR Mode ก่อน สำหรับ FR Mode นะครับมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดตัวละครตัวไหนนะครับโจมตีแบบหมู่นะครับเราจะได้ค่า HP damage นะครับเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็อันที่2นะครับได้ค่า Max Web Cap นะครับเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับส่วนเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม HP bonus นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่1นะครับ เมื่อโจมตีธาตุแสงนะครับ จะได้ 20% สำหรับเงื่อนไขที่1เนี่ย แน่นอนครับว่าตัวคูจามี buff ธาตุแสงให้ปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เงื่อนไขที่ 1 แน่นอน ส่วนเงื่อนไขที่2นะครับ เมื่อโจมตีหมู่นะครับ จะได้ 30% สำหรับเงื่อนไขที่2เนี่ย มีผลให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่ 3 โจมตีหมู่นะครับ จะได้อีก 20% สำหรับเงื่อนไขที่3เนี่ยจะเฉพาะเจาะจงแค่คูจาเท่านั้นนะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวอื่นที่โจมตีใน FR Mode ของ คูจาเนี่ยจะได้แค่เงื่อนไขที่ 1 และเงื่อนไขที่ 2 50% นะครับ แล้วก็บวกกับ เลเวล FR ของตัวละครตัวนั้นนะครับ ก็จะได้มากกว่า 50% นิดหน่อยประมาณนี้นะครับสำหรับเงื่อนไข FR ต่อมาเราก็มาดูข้อเสียกันนะครับ ซึ่งข้อเสียเนี่ยก็คิดออกอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอสดูดธาตุแสงนะครับ ก็เก็บไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิด บอสดูดธาตุแสงปุ๊บ เราตี Brave ไม่เข้าแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะแปะ debuff แพ้ธาตุแสงให้กับ monster ที่ดูดธาตุแสงนะครับ แต่ว่าพอเราโจมตีปุ๊บเนี่ย Brave damage จะเป็น0นะครับ นอกจากว่า จะต้องมีตัวคอยเด้ง Brave เพิ่มให้ถึงจะพอใช้ได้นะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับ ถ้าเราเจอบอสห้ามแปะ debuff นะครับ ก็ ความเก่งของคูจาก็จะน้อยลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัวคูจาเนี่ยจะต้องแปะ debuff แพ้ธาตุแสงก่อนนะครับ ถึงจะโจมตีแบบติดการแพ้ธาตุนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่ 3 ถ้าเกิดเราเจอบอสเคาน์เตอร์เวทนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าบอสที่เคาน์เตอร์เวทใส่เราเนี่ยเคาน์เตอร์ระดับไหนนะครับ ถ้าเกิดแค่เคาน์เตอร์แบบตี Brave ธรรมดา หรือว่าตี Brave และตีเลือด แบบที่ว่าเราไม่ถึงตายหรือว่าตีเลือดนิดหน่อยก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจอบอสที่เคาน์เตอร์เวทหรือเคาน์เตอร์ ธาตุแสงนะครับ แล้วทำการล้าง buff หรือบังคับตายอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอส1ตัวนะครับ ตัวคูจาก็ ไม่น่าใช้นะครับ เนื่องจากว่าตัว skill หลักของคูจาเนี่ยเป็นการโจมตีหมู่ ซะส่วนใหญ่ทำให้เวลาคูจาเจอมอนตัวเดียวเนี่ยจะไม่สามารถดึงประสิทธิภาพสูงสุดของตัวคูจามาใช้ในด่านนั้นได้นั่นเองนะครับ สำหรับข้อเสียก็มีเท่านี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูสรุปตัวคูจากันนะครับ สำหรับตัวคูจานะครับ ก็ถ้าใครอวยนะครับ ก็สามารถกดหาได้เลยนะครับ ยังไงตัวละครที่เราอวยเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคนที่ไม่ได้อวยนะครับสำหรับตัวคูจาเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับ เนื่องจากว่าตัว Kuja เนี่ยถ้าเราต้องการใช้งานเขาจริงๆนะครับในการลงทีมหลักจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธ FR แล้วก็อาวุธ burst เขียวเท่านั้นนะครับไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัว Kuja ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่1นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็ตัว Kuja เนี่ย จากที่ผมดูเปรียบเทียบ skill ของเซิร์ฟ Global เรานะครับแล้วก็ เปรียบเทียบ skill ของเซิร์ฟ Japan นะครับเรียกได้ว่าตัว Kuja เนี่ยไม่ได้ rework skill เลยนะครับรอบการตีเลือดของ Kuja ยังน้อยเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่น skill 1เนี่ยก็ตีเลือดแค่3ครั้งแล้วก็ skill 2ตีเลือด2ครั้งแล้วก็มี trigger attack กลับมาอีก2ครั้งก็รวมกันแล้วเป็น4ครั้ง skill EX ก็เหมือนเดิมนะครับ4ครั้ง5ครั้ง skill LD 7ครั้ง ทีนี้พอเราอยู่ในยุคที่เลือดบอสมันเยอะขึ้นนะครับแล้วรอบการตีเลือดเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามเลือดของบอสเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว Kuja เนี่ย ความน่าใช้มันน้อยลงนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดตัว Kuja ไปเทียบกับ ตัว damage ตัวอื่นๆที่เขามีการตีเลือด5รอบขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆที่ใกล้สุดก็จะเป็นน้องพะโลนะครับที่พอได้ FR กับ BT แล้วเนี่ยทำให้น้องตีเลือด7รอบแล้วก็ตีเลือดแบบ เป้าหลัก splash ข้างซึ่ง splash ข้างก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ทำให้ เวลาเราเอา Kuja ไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันทำได้ดีกว่าเพียงแต่ว่าตัว Kuja ก็จะมี signature ของเขาเองคือเรื่องการ buff ธาตุแสงแล้วก็การโจมตีหมู่อะไรแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดไม่อวยนะครับผมก็คงแนะนำให้ข้ามนะครับ ถ้าใครไม่ข้ามแล้วต้องการใช้งานจริงก็ต้องกดให้ได้FR กับ BT เขียวเท่านั้นนะครับไม่งั้นก็ ไม่น่าใช้จริงๆนะครับสำหรับตัว Kuja นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าตัว Kuja ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารอีกหนึ่งตัวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครปิดท้ายยุค FR ธรรมดานะครับแล้วก็ถัดจากตู้ Kuja ไปเนี่ยก็จะกลายเป็นยุค FR Echo หรือว่า FR Board แล้วนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตัว Kuja เนี่ยความน่ากดก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนั่นเองนะครับถ้าเราไม่อวยจริงๆนะครับ สำหรับสรุป Kuja เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Kuja FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ